ว่ามัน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 เป็นมันเป็นอธิราชมันเป็นตัวตัวของผมเนี่ยที่ผมเล่นอะอธิราชสมัยหนุ่มๆที่มีเจ้าชื่อว่ามินทา มินทาเนี่ยเขาเป็นเจ้า แล้วผมเนี่ยเป็นเป็นแค่เจ้าองค์รองที่ที่แค่เตรียมตัวที่จะเป็นที่จะ ถ้ามินทาสิ้นชีวิตเนี่ยผมจะเป็นเจ้าองค์ต่อไป แต่พอมินทาเขามาตายเนี่ย ผมรักเขามาก ผมรักเจ้าที่ชื่อว่ามินทามากๆนะครับจนในตัวของ อธิราชเนี่ยเขาจะรักเจ้าที่ชื่อว่ามินทามากๆพอมินทามาสิ้นชีวิตมินทาเขาได้พูดเอาไว้ ว่าถ้าเขามีโอกาสเขาจะกลับมานั่งบัลลังก์ตองอู แล้ววันที่มินทาสิ้นชีวิตเนี่ยมินทาเขาสิ้นชีวิตตรง มินทาสิ้นชีวิตตรงเขตชายแดนของลานนาไทย พอเขาสิ้นชีวิตปุ๊บเขาได้บอกว่าเขาจะกลับมานั่งบัลลังก์ตองอู พอเขาสิ้นใจปุ๊บเราก็รอไงตัวพ่อเนี่ยเขารอ ตัวพ่อเนี่ยเขารอเขารอที่ว่าว่ามินทาจะกลับมาจริงๆไหมเพราะตัวพ่อเนี่ยไม่ได้หวังบัลลังก์ เพราะเขาคิดเสมอว่าบัลลังก์เนี่ยต้องเป็นของมินทา เขาจึงพอวันหนึ่งเป็นเจ้า พอวันหนึ่งเขาได้เป็นเจ้า พอวันหนึ่งเขาได้เป็นเจ้า เขาจึงคิดเสมอว่าบัลลังก์เนี่ยไม่ใช่ของเขา เขาคิดเสมอว่าบัลลังก์เนี่ยไม่ใช่ของเขา จนวันหนึ่งเขาก็รอมาตลอด แต่ถ้ามินทาไม่ได้กลับมา เขาก็จะยกบัลลังก์ให้กับมังโป เขาจะยกบัลลังก์ให้กับมังโปใช่ไหม พอยกบัลลังก์ให้กับมังโปปุ๊บเขาก็รอ แต่พอวันหนึ่งอ่ะ เขาอย่างที่ทุกคนเห็นก่อนที่อธิราชจะเจอทีคาวุอธิราชพูดในฉากว่า เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อจะยกบัลลังก์ให้กับมังโป แต่ดันไปเจอเด็กที่หน้าเหมือนมินทาที่ลานนาไทย เขาเลยรู้ว่าคำพูดของมินทาในวันนั้นน่ะ คือเรื่องจริงว่ามินทากลับมาแล้วจริง ๆ ก็เลยเอามินทามาเลี้ยงไว้ แล้วเขาก็เลยตั้งใจว่าบัลลังก์นี้ยังไงก็ต้องเป็นของมินทาเพราะมินทาพูดไว้ก่อนตายว่า จงรอข้าข้าจะกลับมานั่งบัลลังก์ตองอูอีกครั้ง นั่นแหละครับผม เขาก็เลยคิดเสมอว่า คิดเสมอว่าบัลลังก์นี้ต้องเป็นของทีคาวุ มันก็เหมือนคนที่ฝังใจกับความเจ็บเจ็บแค้น คนที่ฝังใจกับความเสียใจว่าน้องชายน้องชายตัวเองตายไป เป็นคนฝังใจอ่ะเออตัวตัวพ่อมันต้องมันต้องมีความฝังใจอยู่ใจว่า และมีความจงรักภักดีอยู่ในตัว เราและเราก็มองและเราก็รับรู้อยู่เป็นในๆว่า คนหงสาวดีเป็นคนที่ฆ่ามินทาตาย เราก็เลยคิดเราก็เลยฝังใจว่างั้นมังโปไม่คู่ควรจะนั่งบัลลังก์เพราะมังโปเป็นสายเลือดจากหงสาวดี เพราะเมื่อมันเป็นหงสาวดี ตัวอาทิราชเขาเลยตีบทว่ามังโปมิคู่ควรได้นั่งบัลลังก์เพราะคนหงสาทำให้เจ้าข แต่ในใจลึกๆเขาจะยกแผ่นดินหงสาให้มังโปครอบครองและแผ่นดินนี้ก็เป็นของทีเขาแต่แผ่นอีกแผ่นดินหนึ่งก็คือให้มังโปไปครองหงสาวดี แต่ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไงเพราะว่ามินเอ่อมินทาที่กลับมาในร่างทีเขาอะกลับมาแค่ตัวแต่วิญญาณและหัวใจไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างมันเลยกลับตาลปัตรแล้วพอมังโปสิ้นชีวิตนั่นคือบทเรียนที่ทำให้ตัวอาทิตย์ได้รู้ว่าคุณอย่าไปฝังใจอยู่กับอดีตคุณต้องก้าวต่อไปนั่นแหละครับทุกเรื่องราวทั้งหมดมันคือบทเรียนของ อาทิราชว่า คุณไม่คู่ควรที่จะ อยู่กับอดีตคุณสมควรที่จะก้าวเดินหน้าและไปต่อและพอคุณไม่เดินหน้าและคุณไม่ก้าวต่อไปจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันกลายเป็นบทเรียนสอนว่าถ้าคุณไม่ก้าวต่อไปคุณก็จะเสียลูกคุณก็จะเสียแม้กระทั่งเมียที่ที่ที่ต้องเป็นป้า นี่แหละครับผมเป็นบทลงโทษของอาทิราชเขาที่ไม่ก้าวข้ามต่อไป งานเฉียบมากค่ะ ได้ก็งอนอยู่ดี <laughs> ยอมไม่งอน <coughs> อ่ะ ยอมไม่งอนงั้นวันนี้ งั้นวันนี้ไม่เปิดระบบติ๊งหนึ่งวันอ่ะ จ้ะไม่เปิดระบบติ๊งหนึ่งวันปั๊บ ยอมให้งอน ขออนุญาต เป็นบทลงโทษไม่เปิดระบบติ๊งหนึ่งวัน โอเคปะ